นี่ มากินยั่วๆ จ้า โอ้โห เอาสิ อาสาย อาสายไปเอาไอ้นู้นมา ไว้ตรงนี้
ถ่ายเหรอ
ถ่าย เออ ไอ้สาย ไอ้สาย หนูไปเอาไอ้เก้าอี้นั้นมาให้แม่หน่อย
อันนี้จะไปใส่อันนี้ไปให้
ฮะ
ถ่ายจนนานเลยเหรอ
ประมาณนี้
ถ่ายนิดเดียวได้ พอแล้ว
พอแล้ว
ไม่มีใคร
ถ่ายเว้ย
แม่ก็พูดตั้งนาน ไม่ได้กดได้ มายั่วๆ จ้า
มะยมยั่วๆ มะยมยั่วๆ
ฝั่งนี้ กินฝั่งข้างหลังนี่
เปรี้ยวสูงนะ แล้วก็ค่ะ อร่อยไหมแม่ มะยมยั่วไหม
ปกติตัวเขาหนูเจ้าตำเรา
อย่า
เมื่อไหร่จะกินชั่วไปไปกินชั่วกายเท่าชั่วเท่าเนาะ
Tau no laib kawg, tau no qhov tab nws twb nrog kuv noj cov kua txob no a. กินไม่กินเหรอ
แม่มาจะมาถ่ายคลิปไปเท่านั้นเนี่ย คือชื่อเขาเลยเนี่ย
กินมะยมยั่วๆ จ้า
Yuav tsum ua ti ti cov mab yoos li ib yam li lawv koj thaij khoj xa na ntawd lawv
Li no, no, มะยมยั่วๆ no ne.
ไม่กินแล้วเหรอ
ไม่
ไม่กินแล้ว
จะดูที่ตอนนั้น